ก
เธอเธอเธอรถคือมีแต่คันสวยๆแท้
ก็สวยก็เป็นเรื่องของรถไป
โอ้ ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับวาเลนไทน์ครับมากินลาบเป็ดน้ำกันพี่น้อง
ใส่
พี่มาเบิ้ง
หมายถึงของขวัญวันวาเลนไทน์อะ
ของขวัญเธอต้องเอาให้อ้ายตัวว่าตากล้องส้นกันแล้วบัดนี้เออนะ
ได้ได้ก็ได้
ของขวัญเธอต้องเอาให้อ้าย
มั่วเธอต้องเอาให้หนู
นี่เบิ่งทีละเพิ่นมากินลาบเป็ด กินลาบเป็ด
ห่วย
ยินดีต้อนรับสู่บ้านบูเธอ เบิ่งรถเฮากี่ไร่บ่
บ่รถเฮาก็งามอยู่
กี่ไร่แห้ง กี่ไร่แห้ง เบิ่งปั๊ม เบิ่งคาร์บอนทั้งลำเบิ่งน็อต
ทั้งวัดเข้าไปต้องตามเขาไทย
เอาดิ เอ้ย
ไอ้รักมากน้อง
มันสวยเบิ่งรถเฮา
เอา
น็อตกับเขาสนิม มันต้องเปลี่ยนในเธอมันบ่สุด
บ่เฮาบ่
เบิ่งทั้งที่
เฮาบ่ทันเสร็จ
เบิ่งปั๊มก็บ่มี
เฮาบ่ทันเสร็จ
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย อันนี้เพิ่นมาเล่นนำเนาะครับ มาเล่นอาณาจักรบ้านบูมากินลาบเป็ดมากินซอยจุ แล้วก็หาขี่รถเล่นเบิ่งแอกแม่เข้าจอดขวางลำมาอีก อืม
อีกแม็กกังๆ
เบิ่งปั๊ม ปั๊มเบิ่งท่อ
เด้อฮู้บ่อยู่ในนี่คันใดใหญ่กว่าหมู่
สวย ฮะ แค่ไหน
คันนี้ รถใหญ่
เออว่ะ
เออเจ้าถิ่นนี่รถเจ้าถิ่นนี่
มันต้องโดนแบบนี้เธอ ต้องโดนปั๊มแบบนี้
รถอิหยังอีกเธอ
นี่ปั๊ม
ก็อย่าสิหลายอย่างหลายเถาะ
รถเก๋งก็ใส่แล้วรถตู้ก็ใส่แล้ว มันเหลือเอ็ดพันบักหลามเฮาเฮาต้องเอาให้สุด แล้ว
บ่ได้อยู่
ก็เอาไว้ก่อน
ก็น็อต
อยู่ในเสียตั้งแต่ปีหาสามแล้วมหนึ่ง
น็อตหมู่นี่ เบิ่งปั๊ม
เขาแก่เลยเป็นคนแบบ
โอ้ยอยากได้เถอะวะ
เอ้ยคือเบรกดีวะ
ปั๊ม ตากล้องมาเบิ่งปั๊มใกล้ๆตากล้อง เออ เอ้ย
ว่าเขา
จัดหาด้วยกันเห็นมันเบรกดีป่ะ
ดี
เรียน
วาเลนไทน์ต้องให้แล้ว อ่ะมันมียังให้ อ่ะดอกกุหลาบ
จำมันได้
เก๋
อยาวขึ้น
เยอะไปซะ
ให้ดอกเดียวหนึง
เออมาแลกกันให้สามดอก อันนี้ก็สวย
ส่งคือหลายเถาะ
คอมเมนต์มาเนี่ย
อันนี้ก็สวย
อายุหัน
อันนี้รุ่นอะไร
ปั๊มไหมให้เบิ่งปั๊ม
สี
อืม
สามที่เดือนนี้แล้ว
ได้นะเห็นไหม
อุ้ย อย่าบอกนะว่ามานี่ใส่ทุกคันเลย
นอก
เออ
อยู่บ้าน
มีแต่ของเฮาบ่มีปั๊ม
บ้าเอ้ย
แล้วเบิ่งคันนี้
ออกจากงาน
พีคสุด
อ่า
ล้อมาเซ็ต
ฮะ
มันเสร็จหรอ
ล้อบักลอด
เซ็ตหอดล้อยางดี
คันนี้สงสัยมากจะมันขึ้นหรือมั้งคันนี้หล่อมากเจ็ดนี่
มันไปไปมามาหม้อน้ำสองอันโคตรเท่รถมัน
แรงกูเลยหัวน้ำสองอัน
หมอกไอ้พักน้ำกับหาย
แต่ว่ารถบ้านบูบ่ได้ล้างจักคัน
แม่น
ทีมงานหมู่พวกมาเล่นน้ำเนาะครับบ่ได้ไปไสก็คือมากินลาบเป็ด
เดี๋ยว ไปถามเนี่ย เพิ่นมาเพิ่นมาหลินน้ำ
เดี๋ยวฟ้องนะคันว่าเบรกเราไป
อืม
มาได้ใส่
ออกของแบบนี้รถน้ำ
แถวแถวๆนี่แหละ
เหรอ
อืม
ว่าแต่มาไกล
แถวแถวบ้านเฮา
ของ
แต่ว่าคันนี้ได้อะไรหลายอยู่เด้ เบิ่งชุดแต่งชุดหยังโอ้อยากได้มีแต่แนวอยากได้เห็นแล้วอยากได้วะ
อย่า
โอ้ย
ฝากเด้ออย่าขับมารอเราอีกไอ้ตั้ม
อืมบ่ได้บ่ไหวอยากได้แห้งตัวนี้
สิมามาขับมารอมาอิหยัง
อืมมีแต่แนวงามๆเลย
มาขับมารอแหม มึงจะล่ะ
จัดจักอัน
ถ้ามีอิหยังเหรอฟอซ่าเหรอ
เบิ่งรถเจ้าของบ้านบ่มีหยัง
ฟอซ่านะ
เบิ่งโฆษณาแล้ว
โอ้
กดเจียมก็บ่มีหยังเอ้า
โอ้ยโคตรสารคันนี่
เฮ็ดไร่ไหมเฮ็ดไร่บอกร้อย
แต่ว่าฟอซ่าก็ยังงามเอา
โอ้ย
เบิ่งดิ
ในน้ำเรื่องมีกับ
คอ โอ้แล้วก็น็อต
แต่ว่าพวกพูดถึงเดี๋ยว
ว่ามีวาสนาได้บ่
โคตรสารคันนี้โคตรสวยเลย
เธอบอกบอกตรงๆนะอ้ายอยากเอาไปจัดอะ พวกปั๊ม ปั๊มชุดแต่งพวกหูโชกพวกนี้แผงคอจังซี่ โทรหาตาเบลก็บ่รับสายอยู่นี่
โอ้ยอย่าเป่าเปลี่ยนหลายเธอ
บ่รับสายเลย
ไปเทื่อละอย่างเนี่ย ตั้งแต่
มีแต่แนวงามๆ
จอดไว้นี่ก็บ่ได้ขับจักเทื่อดอก เบิ่ง สิเปลี่ยนแล้วสิขับไปไส
ผมบ่ล้างรถอ้ายนำเด้อ บ่ได้ล้างจังเทื่อล้างแล้วก็แวกอภิชาติฟาร์มคัดออก เอาไปเอาไปล้างเลย เดี๋ยวสิพาไปขี่เล่นมึงอ่ะมีหน้าที่ล้างรถให้อ้าย
เด็กล้างรถเหรอ
มึงเฮ็ดพัง
มื้อนั้นมันขับแล้ว
อืม
มื้อนั้นมันขับสิบอกอีหลีเด้อรถคันเนี้ยบอกว่าโมขับหลายกว่าเธออีก
อ่ะ
มันบ่แม่นรถเธอแล้วหนูว่านี่
นี่นะอยากได้ปั๊มแห้งว่ะ เฮ้ยเฮ็ดจังได๋สิมีเงินวะ ปั๊มแหม อนุมัติแน่เถอะ ต้องอนุมัติแล้วเบิ่งเอ็กแม็กก็บ่ได้ล้างว่าล้างให้นำได้เด้อว่า
ครับ
มีแต่คันสวยๆเอามาอ้าง พี่น้อง ยุให้น้องรักมันอายเขาได้รักเอ้ย เออ มันอายเขา มันต้องมีของมันต้องมี
มันก็ต้องไปเทื่อละสเต็ปตั่วมันก็สิไป
ขับมีนี่อู้ย ครั้งหนึ่งตอนแรกว่าจะขายออกแล้วบ่ขายแล้วเอาแต่งเอาอะไรมาแต่ง
มันต้องไปเทื่อละสเต็ปเธอ
เออ
เข้าใจบ่
ไล่น็อตไล่ปั๊มบนปั๊มล่าง
นี่ โฆษณานี่สวยมากเลย
อืม
โอ้เอากลับไปเรื่องรถ
ชุดแต่งเขา
นั่นแหละผมกับญาติ
งามดีว่ะปั๊มใหญ่ดี มันก็อยู่ดีเด้ปั๊มใหญ่
ทำไมทำไมเบรกเองไหมเธอ
ลูกหลีกลูกหลีกไม่ใช่ห่างแล้ว นี่ก็สวยไล่ล่มเฮ็ดคือของหมดอามไหม อามก็สวย
ศาสตร์
แผงข้อนี่ใช่ไหมเอ้า
ชุมพลนี่แหละเนาะมันเป็นอำเภอ
มีวาสนาได้บ่บุเนี่ยบ่อนุมัติไปเฮาไปกินลาบเป็ด
เขาอยากในแห้งกัน
จังได๋ก็อันนี้ นี่
อ๋อเออนั่นละนั่นละ
เดี๋ยวผมสิหาเงินก่อนเด้อพี่น้อง เราก็
แต่ว่า
ต้อนรับทุกคนที่มาอาณาจักรบ้านบูมาเล่นมาเที่ยวน้ำกันนี่ครับคือบ้านบูของเรายินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คน
ใช่ คุณบอกป้าบอกว่านั่งกินข้าวอยู่
อืม อยากขายรถมอไซค์ออกเอ้าป๋อมเฮ็ดหยัง
ต่อใครอ่ะ
พอใครมึงมาแอบกินผู้เดียว โอ้ อยากขายมอไซค์หมู่นี่ออกเอาพี่น้องผู้ใดสนใจคันใดก็จิ้มมาเลยเสียเงินไปใส่ปั๊มเอ็ดพัน
ผมคือ ไอ้ตั้มไอ้ตั้มตอนขายผมขี่ขั้นหนึ่งก่อน
บ่รถได้ลักตัวนั้น
อืมยังไม่ทันได้ขี่เลยขี่เบิร์ทุกขั้นเหรอ
ไอ้อยากเอาเงินไปใส่เอ็ดพันนี่
แต่ว่าขอขี่คันนี้มันขี่บ่ได้เนาะ
คือคันนี่ คันนี้ไอ้อยากใส่แห้งเธอสวยบ่เธอว่า
สวย
อืมคาร์บอนทั้งคัน คาร์บอนเบิดเด้แต่เพิ่นติดสติกเกอร์เอา
ขึ้นมันก็เริ่ม
เราต้องจัดแล้วเธอบ้านบู มันเหลี่ยมดีมัมมาบ
มันมันมันสวยอยู่แต่หนู ไอ้อะไรมันเต็มเนาะแต่สำหรับหนูอะหนูก็มักแบบ
อืม
แบบอันนั้น ลายแบบนั้นแหมลายแบบเดิมๆสีเดิมแม่น
เดิมๆ อ๋อสีเดิมสีไต ไปเบิ่งสีเดิมพุ่นไปไปถ่ายเอามัน
ฮะ
ให้มันไปล้าง
ไปว่าย่างไป ไปล้างอยู่ไสล่ะ อ้ายก็ย่างบ่ทันดอก โอ้เด็กล้างรถ
ขึ้นแห้งมันล้างตากแดด มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
บ่แม่นมันบ่มีหนล้างในร่มแล้ว เอาสวยๆนะ เอาแบบเลี่ยมๆเลยนะ อย่าอายเขานะ ถึงเราจะไม่มีอะไร แต่เราก็นี่แหละ
ดกไหม
อะไรอ่ะ เขาให้มาถ่ายรถมึงไปอะไรอ่ะวะ
โคตรดก
ฮะ
โคตรดก
ไอ้ตั้มให้มาถ่ายรถ มาถ่ายหยัง
บ่แม่นเดี๋ยวให้เบิ่งบักเขือก่อนมันดกแฮง
เพื่อเทศ
นี่ คือสตรอเบอรี่นี่
กระดก กับมันอยู่ข้างใต้พุ่นแล้ว นกกินเบิดล่ะ อยู่ข้างล่างพุ่นกินบ่ทัน นั่นแหละกินเลย ปลอดสารพิษเกิดเอง เกิดเองพร้อม
นี่ครับกำลังล้างอยู่
เกิดจากขี้ไฟ
โอ้ย ไปทั่วไปถีบไปแล้วมึงอะใส่ประหยัดประหยัดเนี่ย
โอ้ยเท่ถิ่มหมดอะมันบ่ค่อย
พุ่นมึงซื้อบ่
บอก
นั่น ไปแล้วก็ไปขับซื้ออันนี้มาให้อ้ายสิ่งที่มึงลืม
ลืมหยังเจ้าบ่ได้บอกข้อย
บอกโพดบ่เชื่อไปถามบักโต้
เปิดเพลงดังตึงตำตึงตำเจ้าคอยว่าเจ้าคอยสิได้ยินบ่
อุ๊ย มันก็หืออยู่ดิ
เออตอนไหน
หือโพด
หืม
เอาล้างล้างล้างเร็วๆจั่งสิได้เข้าแก๊งนำเขาพู้นน่ะ บักอีดพันข้อย
ครับแน่
อะ เอาบ่ขับก็ได้ตั่ว ว่ารถกูแหมกูให้ไผขับก็ได้ตั่ว เนาะว่าบ่ขับก็ได้ตั่ว จอดให้มันร้างก็ได้ตั่วเนาะ เออ
ว่าไป
เอาปิดคลิปแหม ปิดคลิปดีๆ
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
เอาพี่น้องครับอยากเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มา
มื้อนี้กับพ่อไว้ส่ำนี้แล้วครับ
เพิ่นมาบุกเดี๋ยวต้องไปเป่าหูไอ้รักให้ซื้อปั๊มให้ไอ้ตั้มก่อน
บ่บ่
ไปลาบเป็ดก่อนตอน
ไปลาบเป็ดก่อนอันดับแรกอะว่าน่ะ
ไปลาบเป็ดก่อนเอา มื้อนี้ก็มาสวัสดีครับ